ณโรงเรียนอนุบาลซากุระ
หมุนหมุนแบบนี้นะคะทำตามคุณครูนะคะเด็กๆแบบนี้ใช่หรือเปล่าคะ
แบบนี้เหรอครับ พี่ฝนเอาฉันลงก่อนฉันเวียนหัว
แล้วก็ทำท่านี้ต่อนะคะท่าออกกำลังกายนี้จะเป็นการออกกำลังกายแขน
ออกกำลังกายแขนท่านี้เหรอครับ
ท่านี้ใช่หรือเปล่าคะคุณครู
นี่ฉันทำอย่างนี้ถูกหรือเปล่าอ่ะข้างหน้านะ
ฉันว่าฉันทำสวยกว่านะเนี่ยหัวหน้าห้องทำอะไรก็สวยไปหมดเลย
ต่อไปท่าสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะท่านี้ท่าสุดท้ายทำให้ร่างกายทุกส่วนของเราแข็งแรงมากเลยนะคะ
ทำไมท่ามันเหมือนกับปลาดิ้นจังเลยอะครับคุณครู
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กปลาดิ้นท่านี้เหรอ
ใช่แล้วปลาดิ้นท่านี้แต่อยู่เวลาอยู่นอนนอนดิ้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 นอ่ะ
ฮะฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะปุ๊กปิ๊ก
เออนี่คุยกับแมวได้ด้วยเหรอเธอน่ะ
ฮะอ้าว เดี๋ยวก่อนพี่เอกนี่เราอยู่กันโรงเรียนอนุบาลเราเจอกันมาแล้ว
อันนี้เราเจอกันมาแล้วใช่ป่าพี่ฝน
ใช่แล้วนี่เราเจอกันมาแล้วนี่เราย้อนอดีตเฉยๆว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอะนะ
ดูนั่นสิโอ้โหคุณรัตนานี่สวยจังเลยนะเนี่ย
ไหนใครชมฉันเหรอคะ
เออไม่มีอะไรครับผม
เดี๋ยวก่อนพี่เอกทำอะไรเหรอ
เพกเล่นบอลอยู่นี่เตรียมรับให้ดีๆนะนายสองคนน่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเตรียมรับให้ดีเลย ดูพวกผู้ชายนั่นสิเล่นบอลกันอย่างเดียวแล้วเหงื่อท่วมไปหมดเลยนะ
แล้วพี่ฝนจะไปเล่นอะไรเหรอ
ฉันคิดว่านะตรงนั้นนะเราไปเล่นหมากเก็บกันดีกว่าหรือไม่ก็เล่นกระโดดยางนะดีไหมล่ะเธอ
กระโดดยางเนี่ยนะ ฉันคิดว่า เราไปเล่นตรงนู้นดีกว่านะ
เล่นตรงไหนล่ะจ๊ะ
ตรงนู้นไงที่ร่มๆนั่นน่ะฉันไม่อยากโดนแดด
แต่พี่ฝนคิดว่าพี่ฝนอยากจะไปเล่นอันนั้นมากกว่าที่มันสูงสูงอ่ะ
ไหนอะที่สูงๆอะ
นั่นไงที่สูงสูงนั่นน่ะสไลเดอร์
อ๋อก็แค่สไลเดอร์เอง
พวกเธอจะไปเล่นกับฉันหรือเปล่า ไม่เอาหรอกเล่นสไลเดอร์เดี๋ยวเปื้อนนะเธอ
อากาศร้อนแบบนี้ไปเล่นไม่ไหวแล้วค่ะ
โถเอ้ยปุ๊กปิ๊กไม่มีใครมาเล่นกับฉันเลยนายมาเล่นด้วยกันดีกว่า
ไม่เอาอะฉันขี้เกียจลง
ทำไมอ่ะ
ก็มันมีลูกบอลเด้งไปเด้งมาด้วยนี่นาสไลเดอร์อันเนี้ย
อ๋ออันนี้แหละของสนุกเดี๋ยวฉันจะเล่นให้ดูวู้ฮู้
เดี๋ยวโดนเข้าไปก็เจ็บหัวหรอก
ไม่เจ็บหรอกนะเรื่องแค่นี้จิ๊บจอยมาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กลงมา
ไม่เอาอ่ะฉันเป็นแมวของฉันอยู่ดีๆแล้ว
เดี๋ยวฉันขึ้นไปสไลเดอร์ใหม่ดีกว่า
ไม่เอา
เอาละนะคราวนี้จะต้องลงมาได้อย่างสบายสบายโอ้โหโอ้โห
เอานั่นไง
โอ้โหโอ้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 ยเจ็บชะมัดเลยอะ
เป็นไงมั่ง
เจ็บอะเจ็บมากเลยอะ
แย่แล้วแย่แล้วคุณครูคุณครูขาใครก็ได้มาดูหน่อยแล้วเพื่อนล้ม
แย่แล้วทำไงดีฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าขึ้นไปเล่นบนสไลเดอร์เด้งดึงอันนี้มันอันตรายมากเลยรู้หรือเปล่าเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นแล้วครับคุณรัตนา เอ๊ะพี่ฝน
เจ็บเจ็บจังอะ
เฮ้ย
เจ็บมาก
เป็นไงมั่งเนี่ย
เจ็บมากเลยเจ็บตรงขา
เอ้าแล้วลงมายังไงถึงเจ็บขาได้อะ
สไลเดอร์ลงมาลูกบอลเด้งดึงกระแทกหล่นลงมา
เดี๋ยวขอพี่เอกดูก่อนนะเอ๊ะเดี๋ยว
โอ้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 เจ็บมาก
ฮะ เจ็บเหรอยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เอามือมาแตะโดนเฉยๆเอง
เจ็บอย่าจับนะเจ็บมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ฝน
เจ็บมาก ทำไงอ่ะ แย่แล้ว
คุณครูขาทางนี้ค่ะ
เสียงอะไรเนี่ยทำไมเสียงดังมากมายขนาดนี้เกิดอะไรหรือเปล่านะจ๊ะ
ที่สนามเด็กเล่นนะเพื่อนล้มค่ะ
เพื่อนล้มงั้นเหรอ
เร็วๆสิคะคุณครู
โอ้โหคุณครูวิ่งตามมาไม่ทันเนี่ยกำลังกินส้มตำอยู่
ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้
ทางไหนคะ
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
ไหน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 คะใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เนี่ยค่ะ
ไหนขอดูหน่อย โอ้แย่แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะจ๊ะอย่าเพิ่งขยับอย่าเดินไปไหนนะดูท่าทางน่าจะแย่ฮัลโหลฮัลโหล test test โรงพยาบาลหรือเปล่าคะ
คุณครูโทรไปโรงพยาบาลทำไมครับ
ใช่แล้วล่ะครับม่าเหมียวโรงพยาบาลเองม่าเหมียวอ๋ออะไรนะครับเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียนอนุบาลอ๋อได้เลยครับ
เดี๋ยวผมไปด้วยแล้วกันนะครับอาจารย์มะเหมียว
อ๋อแน่นอนเลยครับคุณหมอจะต้องไปด้วย
คุณพยาบาลก็ไปด้วยสิครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพยาบาลจะไปด้วยคนนะคะ
นำไปเลยครับอาจารย์มะเหมียว
ได้เลยครับตามมาทางนี้เลยโอ้โหวันนี้ฉันมาอาสาสมัครทำงานพยาบาลวันแรกก็เจอเรื่องหนักเลยนะเนี่ยแย่แล้วแย่แล้วมาเร็วเข้าคุณหมอ
ขับรถไหวหรือเปล่าครับผมขับให้ก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับผมขับรถเก่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลรถกระบะส่งของผมขับได้ทั้งนั้นแหละครับมาเหมียว
เอางั้นขึ้นรถกันดีกว่าครับอาจารย์มะเหมียวรีบไปเลยครับโรงเรียนอนุบาลซากุระ
ใช่แล้วล่ะครับโรงเรียนอนุบาลเนี่ยไปทางไหนนะเนี่ย
เลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งถึงแล้วครับ
ตรงนี้น่ะเหรอครับ
ยังครับตรงไปอีกนิดนึงครับแล้วเลี้ยวขวาครับ
ตรงไปอีกนิดตรงนี้เหรอครับ
ครับครับข้างหน้านั่นนะครับ
ข้างหน้านี้เลยนะครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอาจารย์
ขวาแล้วครับขวาแล้วครับในที่สุดก็ถึงสักทีเอียดเบร
เออเบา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 จอดดีๆครับจอดดีๆรีบลงไปดูรีบลงไปดูเร็วเข้า
กก่อนนะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับอาจารย์มาเหมียวรถพยาบาลมาแล้วครับมาเหมียว
เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ไปด้วยนะครับ
ได้เลยครับคุณหมอทางไหนครับทางไหนครับ
ทางนี้ครับทางนี้
เจ็บมากเลยอะค่ะ
โอ้เดี๋ยวคุณหมอขอดูแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอ้รู้แล้ว
จะเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณหมอ
ไม่เป็นอะไรแต่อย่าเพิ่งขยับนะครับเท่าที่ดูนี่บาดแผลภายนอกไม่มีแต่ข้างในน่าจะขาหักนะครับ
ฮะ อะไรนะคะคุณหมอ
โอ้ไม่ต้องกลัวไปนะจ๊ะ
แต่อย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราใส่เฝือกแล้วเราก็กลับไปที่โรงพยาบาลกันดีกว่าครับคุณหมอ
เดี๋ยวอาจารย์มะเหมียวอุ้มเด็กไปหน่อยนะครับผมใส่เฝือกเบื้องต้นไว้ให้แล้ว
ได้เลยครับอาจารย์มะเหมียวรับรองรับประกันได้เลยเดี๋ยวจะช่วยรักษาอย่างดีเลยครับมะเหมียว
เอาละเดี๋ยวพาขึ้นเอารถพยาบาลนะครับเดี๋ยวคุณหมอดูแลเองขับไปดีๆอาจารย์มะเหมียว
ได้เลยครับมะเหมียว หนูจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรจ้ะขั้นตอนแรกนี่เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์ดูก่อนว่าหักตรงไหนเดี๋ยวคุณหมอจะใส่เฝือกดีๆให้อีกทีนึงนะ
ตกลงขาหนูหักเหรอ
หักก็ได้เป็นอุบัติเหตุจ้า
ปุ๊กปิ๊กนายตามฉันมาด้วยใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วว่าแต่ว่าขาหักเป็นยังไงครับคุณหมอ
ขาหักก็คือกระดูกข้างในหักจะไม่ใช่หักไปทั้งขาแบบนั้นนะ
ช่วยหนูด้วยนะคะหนูไม่น่าเล่นสนแบบนั้นเลยอะ
เอาพาเข้าไปในห้องเลยนะครับเดี๋ยวผมเอ็กซเรย์เสร็จผมก็จะทำการปรับตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อยเอาละผ่านให้เรียบร้อยคราวนี้ก็เคลือบเฝือกเข้าไป แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะจ๊ะ หลายวันผ่านไป
ปุ๊กปิ๊กเร็วเข้าฉันจะต้องรีบไปโรงเรียนแล้วล่ะนะ
รู้แล้วล่ะน่าเข็นไปแล้วเนี่ยได้เท่านี้
โอ้โหเหนื่อยชะมัดเลยโอ้โหดีนะเนี่ยมีรถเข็นไม่งั้นแล้วก็ฉันคงมาโรงเรียนไม่ทันแน่นอนเลยอะ
อ๋อดีๆนะระวังฉันตก
ถึงสักทีป่านนี้เพื่อนคงเรียนกันไปแล้วหรอมั้ง
ก็เรียนไปตั้งหลายวันแล้วเนี่ยต้อง4-5 วันแล้วนะ
โอ้พี่เอกกับบ้อเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้นะเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้งสองคนนั่นน่ะ
เขามาเยี่ยมกันตั้งหลายรอบแล้วแต่ว่าฉันหลับอยู่ใช่หรือเปล่า
เธอหลับอยู่นี่นา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ได้มาเรียนสักทีหนึ่งนะ
นั่นไงห้องอยู่ทางข้างหน้านั่นน่ะ
เฮ้อในที่สุดก็ได้กลับมาเรียนแล้วโอ้โหเพื่อนเรียนกันเต็มไปหมดเลยอะ หมุนแบบนี้นะคะหมุนหมุนแบบนี้ออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงนะจ๊ะ
แบบนี้ใช่หรือเปล่าครับคุณครู
ใช่แล้วละจ้าหมุนไปเยอะๆนะจ๊ะหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป
แบบนี้เหรอ
โหน่าอิจฉาจังเลยอยากลองไปเล่นกับเขามั่งอ่ะ
แล้วพี่ฝนจะเล่นได้ยังไงอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะเมื่อไหร่ฉันจะหายสักทีนะปุ๊กปิ๊ก
คุณหมอบอกประมาณ1 เดือนถึง45 วัน
โอ้นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็นานขนาดนั้นนะขาหักนะ
พี่ฝนวันนี้มาเรียนทำไมเนี่ยไม่สบายไม่ใช่เหรออยู่บ้านก็ได้นะเดี๋ยวฉันเอาการบ้านไปให้เธอทำที่บ้านเองจ้ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวพวกเราตามไปหาที่บ้านนะไม่ต้องกลัวหรอกนะ
ใช่แล้วล่ะเธอไม่ต้องมาก็ได้นะเดี๋ยวอยู่ที่บ้านก็ได้เดี๋ยวพวกเราไปสอนหนังสือให้
นั่นน่ะสิแต่เดี๋ยวพวกเราไปเล่นตรงนั้นกันต่อดีกว่ายังไงก็พักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้นี่ไปก่อนแล้วกันนะ
จืบจืบจืบสนุกจังเลย
สนุกมากเลยนะวันนี้
นี่พี่ฝน
ว่าไงเหรอปุ๊กปิ๊ก
ไปนั่งพักตรงนั้นก่อนไป
มีใครจะเล่นฟันดาบกับฉันบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เอกไปเล่นด้วยรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนายเป็นฝั่งสีเขียวฉันเป็นฝั่งสีแดงก็แล้วกันนะ
ได้เลยนี่คือดาบ lightsaber พี่เอกจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรอนาคินใช่ไหม
ฮะเขาเรียกว่าอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันนี่แล้ว
นี่ นี่แน่
มาแล้วโอ้ไม่
นี่ น
โอ้สนุกสนุกสนุกมากเลย
ี่ นี่นายต้องยอมดิทำไมนาย
ฉันไม่ยอม
ฉันตีทำไมนายไม่เป็นไรเลย
ก็ฉันไม่เป็นอะไรฉันเก่ง
อือหือ
โหนายฉาจังอ่ะอยากไปเล่นกับพวกเขามั่งจังเลยอ่ะพวกปิ๊ก
จะไปเล่นอะไรเดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวมา
มาแล้วเจ้าเหลืองฉันกำลังจะไปเล่นในสนามเด็กเล่นแล้วล่ะ
โอ้นี่ใครเนี่ยโอ้โหขาเข้าเฝือกมาด้วยโอ้ยยายล้อรถเข็น
โอ้โหขาเข้าเฝือกมาแล้วจะมาโรงเรียนทำไมเนี่ยอยู่บ้านนอนพักผ่อนจะดีกว่าละมั้ง
นั่นนะสิมาทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยวเราวิ่งไปแล้วเราชนแล้วเราเจ็บขึ้นมาทำไงอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วเจ้าเหลืองเจ้าเหลืองเราจะทำยังไงดีกับผู้หญิงคนนี้คนนี้นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่มาโรงเรียนทำไมเนี่ยฮะ
นั่นก็บอกเขาไปแล้วไงดูดิน่าใส่เฝือกมาอันเบลเลอร์เลยโอ้ยขาโตมากเลยฮะ เดี๋ยวก่อนเจ้าพวกนี้นี่ร้ายกาจมาก ไปว่าเขาได้ยังไงหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่
นายจะไปไหนเหรอ
ยืมดาบของนายหน่อยนี่แน่นี่
นี่อะไรอ่ะ
นี่ นี่นี่นี่บอกแล้ว
อะไรอ่ะนายมาทำอะไรพวกเรา
จะไปแกล้งเพื่อนเขาทำไมอ่ะ
อะไรฉันไม่ได้แกล้งอะไรสักหน่อยฉันก็แค่บอกว่าเขาใส่เฝือกมาอันใหญ่จัง
นั่นน่ะสิก็บอกว่ารอรถเข็นแค่นั้นเองหน่อยเนี่ยเจ้าพวกนี้บังอาจมากนี่แน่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 
โอ้ไม่เป็นไรพี่เอกไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เอง
ไม่ได้หรอกไม่งั้นพวกนี้ก็จะไปล้อคนอื่นอยู่เมื่อวานยังล้อเพื่อนอีกคนที่เป็นหวัดน้ำมูกยืดเลย
โอ้ ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวคราวหน้าคราวหลังฉันจะไปฟ้องคุณครูก่อนนะฉันมาจัดการใหม่
ฉันจะไปฟ้องพ่อ
ฉันจะไปฟ้องพ่อเหมือนกัน
พี่ฝนเป็นไงมั่งอะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เออไม่เป็นไรก็ดีแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะดูแลพี่ฝนเองนะ
ฮะจริงเหรอ
อืมจริงเดี๋ยวเข็นไปทั้งโรงเรียนแล้วก็พาไปส่งบ้านด้วย
อ๋อดีจังเลยอ่ะตอนแรกที่พี่ฝนมานะพี่เอกก็ไปโรงเรียนแล้วพี่ฝนก็เลยเข็นรถมาเองอ่ะ
พี่เอกไม่รู้ว่าพี่ฝนน่ะจะมาโรงเรียนก็เลยไม่ได้ไปรับ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพี่ฝนออกมาเองอ่ะไม่ได้บอกแม่ด้วย
อ้าวแล้วแม่ไม่รู้หรือไงอ่ะ
แม่ไม่รู้
อืมรู้มั้งถ้าไม่รู้เนี่ยเขาคงมาตามแล้วล่ะ
อ๋อปุ๊กปิ๊กฉันบอกแม่ไปยังอ่ะ
บอกไปแล้วนี่ก็ขี้หลงขี้ลืมฉันก็บอกก่อนจะออกมาแล้วไงว่าให้ไปบอกคุณแม่ด้วย
อ๋อใช่ฉันบอกแม่ไปแล้วนี่นะว่าวันนี้เราจะมาที่โรงเรียนน่ะ
รีบกลับบ้านกันเถอะโอ้กินอะไรหอมๆเนาะ
หิวจังขอกินอะไรหน่อยได้หรือเปล่าเนี่ย
ฮะหิวงั้นเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วหิวมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เหมือนจะมีร้านอะไรบางอย่างโอ้
โอ้ร้านทาโกะ
ร้านทาโกะของคุณลุงนี่เอง
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอกินทาโกะก่อนกลับบ้านได้หรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เอกดูตังในกระเป๋าก่อนนะ โอ้
มีไหมอ่ะ
อ๋อมีพอซื้อได้3กล่องเลยเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวกลับไปที่บ้านจะไปเอาตังเก็บมาให้ก็แล้วกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณลุงครับขอทาโกะหน่อยครับ
อ๋อได้เลยสิครับจะเอารสอะไรบ้างล่ะครับมีรสปลาหมึกรสลาบรสชีสรสซีอิ๊วขาวก็มีนะครับ
เอาใส่มาให้หมดครับคุณลุง
<laughs> มีรสซีอิ๊วขาวได้วยเหรอ
อร่อยนะพี่ฝนอร่อยไหมล่ะ
ฮะอร่อยมากเลยงั้นเอาอย่างนี้แล้วกลับบ้านกันดีกว่า
ไปโบ้ตามฉันมาเร็วๆเข้า
ป่านนี้คุณแม่คงเป็นห่วงมากแล้วเพราะเย็น เยอะเลยนะเนี่ย
เจ้าโบ้มันวิ่งยังไงของมันเนี่ยดูดิ
<laughs> บ้ามาแล้วๆเข้า
บูบูบู
เมื่อไหร่จะกลับบ้านมาสักทีหนึ่งนะแม่เป็นห่วงจังเลยนะจ๊ะเนี่ย
นั่นไงเจอแล้วคุณแม่รออยู่หน้าบ้านเห็นเปล่า
อ๋อจริงด้วยคุณแม่ขาหนูกลับมาบ้านแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่เอกเข็นขึ้นไปส่งนะโอ้
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้เข็นยากแค่รถตรงนี้
ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวช่วย
เป็นไงบ้างพี่ฝน
ถึงบ้านแล้วขอบใจมากเลยนะ
คุณแม่ครับถ้า อยู่ด้วยกันแล้วผมก็กลับแล้วนะ
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ฝนก็จะไปโรงเรียนก็ฝากเขาด้วยก็แล้วกันนะ
อ๋อได้ครับไม่ใช่ปัญหาเลยเมื่อเช้าผมก็ว่าจะแวะมาแล้วแต่ว่าเห็นเขายังไม่ตื่นนึกว่าจะไม่ไปโรงเรียนน่ะ
พอดีเขาตื่นขึ้นมาสายนะจ๊ะ
อ๋อท่าทางจะไม่ไหวอะเจ็บตัวอยู่อะนะ
พรุ่งนี้พี่เอกพาพี่ฝนไปโรงเรียนด้วยนะ
ได้เลยมาโบ้กลับบ้านกันดีกว่า
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะอย่าลืมมารับเข้าใจหรือเปล่า
รู้แล้วตื่นเช้าๆแล้วกันพี่ฝน
อาจจะพยายามตื่นเช้าๆก็แล้วกันนะ
แน่ใจเหรอพี่ฝนจะตื่นเช้าเนี่ย
<laughs> แหมนายก็ปลุกฉันหน่อยฉันไม่สบายนะ
เมื่อคืนนี้ก็อย่าเล่นโทรศัพท์นอนเลย
ฉันไม่ได้เล่นโทรศัพท์ชักหน่อยหนึ่งปุ๊กปิ๊ก
แหมฉันเห็นนะฉันเห็น
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะลูกจ๋า
แล้วข้าวของผมอะครับคุณแม่
ข้าวของปุ๊กปิ๊กแม่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วละจ้า
ขอบคุณครับ เอ้ยกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมารับพี่ฝนไปส่งที่โรงเรียนอีกอะนะพวกเราเป็นคนดีก็อย่างเงี้ยนะโบนะ บู